ครับวันนี้ผมจะมาลองให้ดูนะครับว่า ไฟขึ้น P แล้ว เบรกมือเนี่ย บางทีมันจะดับลงไปได้นะครับ แล้วงัดขึ้นครับ มันจะโชว์อยู่นะครับ โชว์ที่หน้าปัดด้วยนะ มันขึ้นอยู่ ทีนี้ เรามาลองปลดเบรกมือดูครับ ว่ามันจะดับไหม ขั้นตอนแรกนะครับ กดสตาร์ท2ครั้งครับ โอเคครับ ขั้นที่2ครับเหยียบเบรกลงไปครับสุด แล้วก็กด ตรงนี้นะครับ เบรกมือลงไปค้างครับ รถจะดังตะดึ้งนะครับผม ทีนี้ก็ปล่อยได้ครับผม แล้วก็ดับเครื่องครับ ไฟเบรกจะกระพริบนะครับ ยืนยันว่า มันไม่ได้ขึ้นเบรกมือเลยนะครับผม คราวนี้ผมจะ ไม่เข็นนะครับ เพราะมันจะตกลงไปในบ้านผมล็อกประตูไปแล้วที่รั้วผมจะมาขึ้นเบรกมือดูครับ ว่าถ้ามัน ขึ้นแล้วมีเสียงแสดงว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่ จะเปิดประตูดูครับ ลองงัดขึ้นครับ โอเค มีเสียงมาจากล้อหลังครับ แสดงว่าวิธีนี้ใช้ได้ครับผม ไปลองดูนะครับ